ย่างใส่สู่คนกรุงเทพกินพี่น้อง
ถนัดมือขวาวะ
คนกรุงเทพแม่งเลยฝนตกตลอดเลย
เนี่ยฝนตกเลยเนี่ย โอ้ถอดแว่นกินดีกว่าเว้ย
ไม่จริง
เขาบอกว่าเองเป็นเมียน้อยตั้ม
เหรอ โอ้ยตายแล้วใครคนพูดเนี่ย
ได้กันครั้งเดียวเอง
อืมใช่
ครั้งเดียวเขาไม่เรียกแฟนหรอก
โอ้ มีอย่างอีกนี่ กระสือ
อืม
โอ้เอง
อ้าว
จัดให้คนกรุงเทพเลยนะนี่
คนกรุงเทพรู้จักไหมเนี่ย
กินเป็นไหม
กินเป็นไหม
อะไรเป็นเขาเรียกไส้
เป็น ไส้
ไส้อะไรนี่ไส้หมูบ่
ใส่หมา
ไส้หมู
เองได้พวกเองนี่กินแต่ของดีๆเว้ย
เอามานี่ไป
ห่วย ถ่ายยัง
อ้าวถ่ายยังเนี่ย
กดยังกดถ่ายยังนะ
เองไม่ทัก
อ้าวเหรอ
ฮะ
กดยังอ่ะ
กดถ่ายยังอ้าวโว้ยสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง
เอาเหรอ สวัสดีครับ
Channel
อ้าวสวัสดีครับผมบุญเติมหล่อยที่นี่ซี่ที่อื่นครับ
ทำไมพวกเองได้แต่ของดีๆวะ
อ้าว
ดูแต่ละคลิปมัน
เจ้าชื่อยังเนี่ย
คนกรุงเทพเหรอ
คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพเราโอ้คนกรุงเทพ
อ้าวคนกรุงเทพลาว อ้าวตายมีลาวด้วย
ไม่ได้มากินร่วมนานแล้วนี่
คนกรุงเทพหายไปนานเลย 2-3 วันเลย
อืม
ไม่กลับมาเลย
โอ้กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเรา
ใช่เหรอไม่ใช่ติดกันนุยเหรอ
หิวข้าวจนอ่ะ
คนกรุงเทพติดกันหน่อย
ติดกระนุยอะไร
ช่องนี้เขาถามหาแต่คนกรุงเทพเลย
เออ
โอ้เขาไม่หัวซาเจ้าของคลิปเลย
เองก็หั่นเร็วๆหน่อยวะ
ก็หันเร็วแล้วเร็วมากเนี่ย เนี่ยยิบสิ
โอ้ เอากินได้เลยวะ
รออะไร
เอาซิมเลยเหรอวะพี่น้องมา ย่างใส่สู่คนกรุงเทพกินพี่น้อง
ถนัดมือขวาวะ
กินข้าวเหนียวเป็นมาคนกรุงเทพ
เป็นหมดเลย
ข้าวเหนียวนี่เหนียวดิ
ไอ้นั่นเป็นหมดแล้ว ไอ้อ้วนอะวาวาไปไหนวะ
เดี๋ยวมา
เตะบอล
เตะบอล มันเป็นลูกบอลบ่
มันเป็นลูกบอลบ่
หุ่นยังก็ คุณบุญเติม
มันไปวิ่งเก็บบอลให้เขา
หุ่นมันน่ารักสุดอะ
อือฮึ
คิดถึงมันอะ
ชิ้นนี้ชิ้นนี้นี่
ทำคลิปทีไรเนี่ยฝนตกทุกทีเลยเนาะ
คนกรุงเทพแม่งเลยฝนตกตลอดเลย
เนี่ยฝนตกเลยเนาะ โอ้ถอดแว่นกินดีกว่าเว้ย
เออวัสวาเนี่ย
น่าสะใจว่ะ ยืนกินได้ไหม จะได้กินได้เยอะๆ
โอ้มันเที่ยงกัน ดู ตอนนี้พี่น้อง ฝนกันลิ้น
โอ้
เอากินกลางสายฝนอีกแล้ว
อือฮึ
ขอเลยเด้อทางก้อนเลยเนี่ย
เอาเลยเต็มที่
ใครทำนี่ อย่าบอกนะบุญเติมอีก
อ๋อ
บุญเติ
เปล่า
มย่าง
ผมยืนย่างนะ
ไอ้บุญเติมทำไมมึงหล่อขึ้นวะทุกวันเนี่ย
แต่ น้ำจิ้มไม่มีตังค์นะคุณกรุงเทพช่วงนี้ ไม่มีตังค์นะ
ไม่พูดจริงเหรอ ตั้งแต่มึงติดน้ำกระท่อมนี่ทำไมมึงหล่อขึ้นวะ
มันเปลี่ยนเสียแล้ว
เออเป็น <laughs> ลืมสังเกตอ่ะ
ลืมสังเกตแล้วสังเกตใหม่
อืม
อู้บุญเติมมาตอนใหญ่แท้
เอาเหรองั้นเอา
เอ็งหล่อขึ้นจริงเลย
คาคอน
ไม่กันไป
น้ำกระท่อมนะมันติดน้ำกระท่อมอ่ะ
เอาก็ดีดีก็ติดกันนุยนะ
มีคนถามว่าเอ็งเป็นเกย์จริงไหม
อุ้ยตายแล้วออกจะไม่ขนาดนี้
จริงไหมถาม
ไม่จริงไม่จริง
เขาบอกว่าเอ็งเป็นเมียน้อยตั้ม
เหรอ อุ้ยตายแล้วใครคนพูดเนี่ย
ได้กันครั้งเดียวเอง
อืมใช่
ครั้งเดียวเขาไม่เรียกแฟนหรอ
อืมไม่รู้ใครได้ใครนะ
เป็นไงบ้างวะ <laughs> ของดีไหม
ดีฟิต
ใครไม่
อืม
เองได้เขาหรือว่าเขาไอ้นี่ได้เนี่ย
ไม่รู้วันนั้นเมา
ใส่
อร่อยอ่ะไอ้เนี่ยติดมานิดนึงเนี่ย
อืม
อุ้ย
งัดมา
โหเห็นอย่างนี้เนาะคิดถึงไอ้บาบาเนาะ
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็แล่นมา
วันนั้นหยอกมันเล่นอ่ะโดนด่าจนอ่ะ
นั่นแหละธรรมดา ผมเนี่ยกระหน่ำเลย
ไอ้คนเดียวนะมันคอมเมนต์ด่ากูเป็น10โพสต์นะไอ้10คอมเมนต์ไหนนั่นอ่ะอยู่กูไปฟ้องแม่งเลย
อืม
มันก็มีคนเดียวแล้วด่า
ด่า
มีคนเดียวแหละ
แม่งด่ามึงจะด่ากูอะไรกูไปทำอะไรมึงวะ
ก็คือว่า คน ประมาณคนอื่นไม่เนี่ยไม่มีใครดีหรอกมีมาดีคนเดียวแหละ เนี่ยแหละไม่อยากพูด
มันบอกกูว่ามันบอกกูว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
ไอ้คอมเมนต์กลายพันธุ์มันนะ
<laughs> เขมรกลายพันธุ์
มันด่ากูอะ
คอมเมนต์กลายพันธุ์
กูตื่นมา
แต่ลุงตู่คนแห่งด่าทั้งประเทศเรายังไม่สนใจ
เออ
ทำตัวแบบลุงตู่ดิ
อืม
ผู้ใดด่าก็เซ้ย ความอดทนสูง
ไอ้บุญเติมมึงทำอะไรก็อร่อยวะ
อืมอืม อะไรปะ
ทำอะไรก็อร่อย
อืม
กูถามจริงอ่ะ FC เขาถามมามึงเป็นผัวไอ้อาร์มกับนวลไหม
เอาอีกแล้วเมื่อกี้ก็เป็นเฮียตั้มไม่อ่านกันต่อ เอาอีกคน ไม่เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
แต่พอเดินคู่เขาคิดว่าเป็นผัวเมียกัน
อืม
งงมากเลย
เป็นเพื่อนแหละ รู้อยู่
อืม
กูเห็นคอมเมนต์น่ะ
อืม
นะ
อืม
คอมเมนต์เยอะเลยอ่ะ
คนคอมเมนต์นักษาไม่ถึงไง
ไอ้อามาเป็นเมียไอ้บุญเติมเป็นผัว
อืมประมาณละทุย
ฟิตไหม ไอ้อาร์มฟิตไหม
ฮะ ฮะ
ฟิตไหมอาร์ม
ไม่ค่อยฟิตแล้วช่วงนี้เลย เหนื่อยง่ายมาถึงวิ่ง
อ๋อเหรอ
โอ้ตายคิดอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นเมียน้อยตามบางคอมเมนต์อ่ะ
อืม
บุญเติมเป็นเมียน้อยต่ำ
อืม
จำหำตรง
อืม
มันพี่น้อง
เสื้อเก่งลายพรางอยู่ไหนเนี่ย
ยังอยู่ในตู้อ่ะ
ยังอยู่ใช่ไหม
ดู
ที่ผมใส่บ่อยเพราะว่าเสื้อเก่ามี 2-3 ตัวเสื้อใหม่เก็บไว้เขาใส่อยู่บ้านอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเก่าแล้วไหม
อ๋อ
เขาใส่อยู่เงี้ยอยู่บ้าน
อืม
อืมเข้าใจนะ
โอเคโอเค
อืม
บุญเติม สมัยก่อน ให้บุญเติมพี่พูดได้ไหมวะเรื่องเมียเก่าเองไม่เอ่ยชื่อหรอกเนาะเองเมียเก่าหลายคนอยู่หรอก
ได้ อืม <laughs> เมียเก่าหลายคนเลย
เมียนี่ตั้มเลยเล่าให้ฟังเลยเมียเก่าไอ้บุญเติมอ่ะ
ต่อ
พี่ทำงานอยู่เนาะมันโทรหาพี่เว้ย
อืม
บอกพูบอกไอ้บุญเติมไม่อยู่หรอกไอ้บุญเติมไม่มา
อืม
จะมาหาพี่เฉยเลยเมียเองอ่ะ
อืม
อืม
เอาละ อืมละ
พี่บอกว่า เองรู้ใช่ไหมเรื่องนี้
รู้ แต่เฉยๆก็คือว่าคนเรามันปรบมือข้างเดียวไม่ดังใช่ไหม
ใช่
แล้ว
มันตบนะ
อืม
พี่เป็นคนไม่ใช่คนแบบนั้นไง
อืม
ถ้าเจออย่างคนอื่นก็เอาไปแดกกับเมียมึง
อืมใช่
ไอ้เมียเก่ามึงอ่ะ
อ๋อใช่ เพราะว่ามันโทษคนอื่นไม่ได้โทษผมต้องโทษเมียเก่าผมเองแหละ
อืม
มันเป็นโทษที่ตัวมัน
ก็ดีโดนพี่ด่า
อืม
ใช่
ใช่ไหมจำได้ไหม
อืม อืม
โดนพี่ด่าเลย ดีแล้วเองเลิกกับมันได้
โอ้ย
เมียก่อนผู้หญิงผู้ชาย
อุ้ยตายแล้วผู้หญิง
ผู้หญิงดิ
อ้าวเหรอ
นิสัย
บุญเติมมันไม่ใช่เกย์ที่ไหน
นิสัยเลิศเลอ perfect มาก เลิศเลอนิสัยดีมากเลิศเลอ perfect มาก
โชคดีมากเลยเนาะเลิกได้เนาะ
เออโชคดีมากจริง
กูสงสารมึงมากเลยตอนนั้นนะ <laughs>
อืม
อร่อยแท้
เออเปิดช่องไม่แล้วบ่
อ๋อเปิดแล้ว
คนกรุงเทพเปิดแล้วใช่ไหม
เหรอ
ชื่อช่องอะไร
คน กรุงเทพเหรอ
คนกรุงเทพเหลาคำว่าเหลานี่มันเป็นคำของคนสุรินทร์นะ
ใช่
เหลาสุรินทร์เหลา
เหลาเอาเหรอ
สุรินทร์เหรอ
อืม
อ๋อเพิ่งรู้เนี่ย
อะไรตัวเขาตัว
อืม
อ๋อเหรอ
เองรักเขาบอก
เหลา
แล้วทำไมต้องใส่เหลาเนี่ยบอกเป็นคนกรุงเทพ
ก็เมียวะเมียให้ใส่
อ๋อ
เมียคนสุรินทร์เนาะ
เมียคนสุรินทร์
ไอเราก็คนคลองเตยอะไรวะเหลาเหลามาอยู่แรกๆเนาะเมื่อ3 เดือนที่แล้วอ่ะ
อืม
อยู่แรกๆอะไรวะเหลาเหลา
อ้าวแล้วภาษาลาวที่พูดอะไรเหลาเหมือนกันไหม
เหลาเหลานั่นใต้
อ้าวอ้าว
ใต้แหละคนใต้
นั่นตาย
แล้วเนี่ย
เหลา
เหลาเหลา
เหลา
เหลามันก็เหมือนเองเคยไปนครสวรรค์ไหม
กับเหลา
อืม
เหมือนระยองฮิ
อืม
ระยองฮิ
ฮี
ฮิสั้น
ฮีสั้นฮียาว
ระยองฮิสั้นจันฮิยาว
อ๋ออ๋อโอเค
นครสวรรค์ก็นครสวรรค์ไง
ไง
เองเคยได้ยินไหม
ได้เคย
นั่นแหละ
อืม
อืม
สุรินทร์ก็สุรินทร์เหลาไง
เหลา
ยี่ยี่ล่ะคืออะไรยี่
เย่
เย้เออ
เงี้ย
เย่ก็เป็นคำอุทานน่ะไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เป็นคำอุทาน
เองทำไมกินน้อยแท้พวกเองอะ หิวข้าวเลย
มันเลี่ยนไหมแบบมันเลี่ยนอ่ะแบบมันจะติดมันแล้วมัน
ใช่
กินเข้าไปแล้วมันสิหากอ่ะ มันกินนิดหน่อยมันก็อิ่ม
ใช่
สรุปทริปนี้อาหารไม่ประทับใจบ่
มันแซ่บอยู่แซ่บ
แซบอยู่
<laughs> นี่ไงเจอแล้วนี่ไอ้ตัวนี้อร่อยนี่
อืม
ก็หาเนี่ยหาแบบนี้เนี่ยแบบนี้อร่อย
อืม อืมงั้นหามั่ง
ไอ้วานมันชอบกินนะติดมัน
อืมต้องให้ไอ้วาวามันนะ
ไอ้วานมันชอบกินแล้วพ่อ จานออสเป็นไงบ้างวะ
อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นวะ
แมนไปขอนแก่น
แล้วแกกินเหล้าไหมทุกวันเนี่ย ไปอยู่ขอนแก่นแกกินเหล้าไหม
กินก็ small death น่ะ
ก็กินแล้วตายเลยใช่ไหม
ถ้ากินก็ small death อ่ะหมอเขาบอกแล้วถ้าไปกลับไปกินอีกรอบก็คือ
โอ้นี่บอกตรงนะ
small death
แกต้องรัก
แย่แสะเลย
คือแกต้องรักคนอื่นหน่อยรักต้องรักลูกให้เยอะๆสงสารในวาวามันเนาะ
ใช่
ถ้ากินมา กำพร้าพ่ออยู่ แต่แกก็ไม่กินแล้วแหละ มั้ง
<laughs> เศร้าแล้วเศร้าสื่อเส้นเอา เศร้าเส้นสื่อสดยังประมาณนี้
แกไม่กินหรอก แกก็ต้องรักตัวเองบ้างแหละ
กินหลายๆได้มาจากไก่นี่จากกรุงเทพซื้อโตมาจากกรุงเทพเลยนี่อู้
กินเยอะป่ะเนี่ย ไอเนื้อที่ชอบมันหายไปไหนหมดนี่
มันหมดแล้ว
เติมกินหมดแล้ว
หมดแล้ว
ช่อง YouTube มีไหม
ไม่มีมันยังไม่เปิดหรอกยังไม่ดังขนาดนั้น
ต้องเปิดช่อง YouTube เปิดไว้เลย
เปิดไม่เป็นเหรอ
เปิดแล้ว
แต่เจอไอเพจไอ้นั่นน่ะคนสุรินทร์เรานี่อย่าลืมไปติดต่อเลยเด้อ
ติดตาม
ติดต่อเอ้ยติดตาม
ว่าจะลงคลิปโป้อยู่ ให้มันไหลไปเลย
เอา
ได้นางเอกยัง
ลงคลิปกันนุ้ยเหรอ
นางเอกเดี๋ยวเอาอันนี้
ไม่เอาบุญเติมมาเล่น
เอาไม่เอาไอ้แดงหางกินน่ะ
แดงหางกิน
บุญเติมมันกินน้อยยังว่าคลิปนี้
เอ้ยใจเย็น
กินก๋วยเตี๋ยวมาว่างันนี้
ใจเย็น
ปกติ เห็นกินอยู่คนเดียวทั้งคลิป
ครับผมกับฝากไว้น้ำด้วยครับ เพจ หนุ่มสุรินทร์เอ้ย
เอ้ย
หนุ่มกรุงเทพเรา
คนกรุงเทพเรา
กรุงเทพเรา
พิมพ์เข้าไปก็เจอแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวจะทำคลิปลงอยู่เนี่ย
คลิปอะไร
ก็คลิปตลกเฮฮาแหละ
เดี๋ยวทำคอนเทนต์กัน
เดี๋ยวทำคอนเทนต์กับคอนเทนต์
คอนเทนต์
คอนเทนต์นั่นแหละ
คอนเทนต์กับเฮียตั้มเนี่ยแหละ
ครับ
นี่มึงซื้อข้าวเหนียวที่ไหนเนี่ย
ตลาด
จำร้านไว้เด้อไม่ต้องไปซื้อมาอีกเลย
นี่
คนอีสานกินเหล้าว่าติดมือเด้
นี่เขาต้องเอานี่เอามือจิ้มเนี่ยความมันกับ
ธรรมดา
ข้าวเหนียวนี่
คนกรุงเทพมันก็ติดธรรมดา
ก็คนกรุงเทพแล้วกินไม่เป็น
กินข้าวเหนียวไม่เป็น
เนี่ย
หน้าดูหน้าคนกรุงเทพอ่ะเมื่อคนบ้านนอก
ให้สอนพูดอะไรสอนตลอดเลย
เองอะคนบ้านนอกบุญเติม
นอกบ้านด้วย
เอาพี่น้องมื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะครับพ่อไว้สำนีก่อนเนาะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามเพจ หนุ่มกรุงเทพเราน้ำนะครับเป็นเพจของ จานอเองนะซื้ออเนาะ
เรียกคนกรุงเทพ
เรียกคนกรุงเทพดีกว่าอมัน
นี่ใครรู้จักว่าคน
มื้อนี้ก็การกระทำใดว่าจะได้บ่สุภาพผมทีมงาน104แล้วก็หนุ่มกรุงเทพก็ขอโทษขออภัยไว้น้ำนะครับ
คนกรุงเทพ
เป็นส่วนหนึ่งของสันดาน
ยังไม่ถึงสันดานหรอก
สุดท้ายนี่ก็อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับลำๆเรื่อยๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ